I don't really know how long now. I feel like there's nothing in my way. I really like your body. I really like your body. I don't know why you hide it.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะ เรากลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์แปลงโฉมนะคะ แปลงโฉมเพื่อนมาแล้ว แม่ใครมาอีกแม่ก็เคย แต่ว่าคลิปเนี้ยก็คือจะเอาน้องในออฟฟิศเนี่ยมาจับแปลงโฉมซะหน่อย เพราะว่าจริงๆอะเห็นหน้าค่าตากันมานาน แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันฝ่อ เราก็เลยอยากจับนางมาแปลงโฉมนะคะ คลิปนี้บอกเลยว่าสาแก่ใจตัวเองมาก เพราะว่าอยากทำอาชีพนี้มานานแล้ว อยากเป็นทั้งสไตลิสต์ช่างแต่งหน้า ช่างทำผม อยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในคนเดียว เพราะฉะนั้นเชิญก่อน เชิญเข้ามาก่อน อันนี้เป็นน้องพลอยนะคะ น้องพลอยเนี่ยเป็นเหมือนอวัยวะที่ 33 ของเราเช่นกัน เป็นหนึ่งในออฟฟิศจิตป่วน จริงๆอะก่อนหน้านี้มีพาไปทำผมแล้วแหละ ซึ่งผมออกมาเนี่ยบอกเลยว่าตาชมาก ใครชอบคอนเทนต์แปลงโฉมอย่าลืมกดไลค์ไว้นะคะน้องพลอยแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพลอยค่ะ
ก็วันนี้นะคะ น้องพลอยเนี่ยบิงจะมาแปลงโฉมให้ คือจริงๆถ้าดูหน้าเขาของน้องพลอยก็คือจะมีความแบบดูฝ่อมากๆอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าลุควันนี้เราจะเปลี่ยนโฉมของเขาเลย ซึ่งปกติน้องพลอยถ้าดูสไตล์ใน IG เลยก็จะเป็นคนแซ่บๆปะ
ก็แซ่บจริงๆเป็นคนแบบแซ่บๆอยู่แล้วไง
เห็นว่าแบบมันต้องลองเปลี่ยนให้มันเป็นแบบฝ่อแบบสไตล์เมดิสันเบียร์เนี่ยคือเราคิดว่าพลอยไปได้มากๆกับลุคนี้ บิงก็เลยพาพลอยไปทำสีผมนะคะ ซึ่งรอบนี้พาไปทำสีผมร้านเดิมร้านเดียวที่พาอูกับพาสลันไปทำก็คือร้าน What is So You ซึ่งตอนแรกกับผมพลอยเป็นสีแดงแบบแดงจัดจ้านในย่านนี้ เนื่องจากว่านางลงทั้งแว็กลงทั้งสีแบบลงมาแล้วไม่รู้กี่รอบทั้งชมพูบานเย็นทั้งแดงก็คือหนึ่ง
เออ ปีนี้คือแบบหัวแหกที่สุดในช่วงชีวิต
ซึ่งบิงก็เลยพาเขาไปทำ ซึ่งตอนที่ทำอะคืองานช้างมากก็มีการล้างสีผมเพื่อเอาสีแว็กออก เนื่องจากว่าผมมันติดแดง ตอนแรกบิงกับช่างคิดว่าเฮ้ยผมมันต้องไม่ได้แน่ๆเลย แล้วเราก็เลยเลือกสีไปให้มันเป็นสีเทาแล้วกัน มันจะได้ข้ามโทนไปเลยจากโทนร้อนมาเป็นโทนเย็นไปเลย แค่สีผมก็ดูเปลี่ยนลุคแล้วอะกับการที่เราพามันไปทำนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแต่งหน้าแล้วก็ photo shoot ให้มันจริงจังไปเลย เดี๋ยวมาดู after ตอนที่เราแต่งแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นช่วงนี้มีเครียดเรื่องอะไรไหมคะ
สิวช่วงนี้แบบสิวขึ้นเยอะมากนอนดึกแล้วก็แบบทำงานให้พี่บิงไงคือแบบทำทั้งวันทั้งคืนอืม
ฮะกูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้ว ไม่ต้องเครียดเลยเรื่องสิว เพราะว่าพี่มี item หนึ่งมาแนะนำเดี๋ยวก่อนไปแต่งหน้าเดี๋ยวพลอยต้องไปล้างก่อน คือจริงๆอ่ะอันเนี้ย
อืม
เป็นอะไรที่แบบราคาถูก ราคาน่ารัก ราคานักเรียนนักศึกษา แล้วก็แบบมันเลิศพลอยเป็นคนกังวลเรื่องสิว เป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมเพราะว่าอะไรอ่ะ
ใช่ใช่แต่ง กลัวแบบกลัวสิวขึ้นอ่ะเพราะแบบเหมือนมีความเชื่อว่าถ้าแต่งหน้าเยอะๆอะแบบลงรองพื้นอะไรเยอะๆแล้วแบบสิวจะขึ้นอืม
อ๋อ แต่จริงๆอ่ะคือมันไม่ใช่ คือการแต่งหน้ามันก็เป็นสาเหตุหนึ่ง แต่ว่าสาเหตุหลักจริงๆ คือการทำความสะอาดผิวหน้า เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะคะ เราต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาด แม้ว่าเราจะแต่งหน้าหรือจะไม่แต่งหน้า จะทาแค่ครีมกันแดดหรือจะอะไรก็ตาม แต่ว่าเราต้องทำความสะอาดผิวหน้า จะมีของมาแนะนำนี่เลยค่ะ คือเราต้องโฟกัสให้ถูกจุดนะคะ วันนี้พี่ก็เลยเอาอันนี้มาให้ค่ะ
อือหือ
คือพลอยอ่ะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ให้มันเหมาะกับแบบผิวหน้าของเรา มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดสิวได้ ซึ่งวันนี้อันนี้ที่พี่จะมาแนะนำตัวนี้นะคะ Clean and Clear Acne Clearing เจลใสล้างหน้าสำหรับผิวที่เป็นสิวหรือว่าผิวที่เป็นสิวง่ายนะคะ คือตัวนี้จะเหมาะ มากๆ
คืออันเนี้ยบนหลอดเขาเขียนว่าแบบลดสิวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ด้วยอะ
ใช่ อันนี้คือเหมือนเขาอะฮะน่าตื่นเต้นเลยเหรอถึงกันนะ
น่าตื่นเต้น อืมคือไม่ค่อยเจอไงลดสิวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
อ๋อ ถ้าใช้ต่อเนื่องทุกวันอะผิวก็จะช่วยให้ผิวเนียนใสมากขึ้น แล้วก็ราคาน่ารักนักศึกษามากๆ ราคานักเรียน
อืม
เท่าไหร่รู้ไหม
หลอดนี้55 บาท
เออ ราคาแบบดีงามมาก
ถูก ถูกมาก
งั้นก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าแปลงโฉมกันเนี่ย มึงไปล้างหน้าก่อน เพราะวันนี้มันน่าจะหมักหมมมาแล้วอะไปค่ะ ตัวนี้นะคะ เนื้อสัมผัสเนี่ยเขาจะเป็นแบบเจล turn foam นะคะ คือบีบออกมาจะเป็นเจล แต่ว่าพอถูๆโดนน้ำไปเนี่ยมันจะกลายเป็นโฟม เนื้อเจลเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนโยนกับผิวที่เป็นสิวมากกว่า แล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้งตึงค่ะ แล้วเนื้อโฟมเนี่ยก็ล้างออกง่ายด้วย ตอนนี้ล้างหน้าเสร็จแล้ว ความรู้สึกเป็นไง
รู้สึกแบบไม่ตึงอะแบบดีมากอะกินแบบธรรมชาติ
นะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงโฉมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแต่งหน้ากันก่อน ซึ่งลุคที่วันนี้จะ create ให้พลอยอะคืออย่างที่บอกคือแนวแบบเมดิสันเบียร์คือมีความแบบใส่ฝอที่ดูมีความแบบเจ้าหญิงกรุบอะไรอย่างเงี้ย
อืมเผลอ
แต่ว่ายังดูฝออยู่ก็จะเป็น create การเปลี่ยนลุคลุคนึงเลยละกัน ให้เธอจากฝอแซ่บๆแบบ Y2K กลายเป็นอีกแบบหนึ่งงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ
ๆอืม
เราลง primer ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มลงคอนซีลเลอร์ก่อน ก็อันนี้ใช้เป็นของ Tarte Shape Tape นะคะ จะกลบใต้ตา โอเค เดี๋ยวเราจะลง cushion นะคะ จะใช้เป็นของ Jovina นะคะ เบอร์ 6เดี๋ยวจะใช้ palette นี้ของ Colourpop นะคะ Nude Mood แล้วก็จะใช้เป็นสีนี้ มีก็จะเน้นหางตาให้เข้มๆ แล้วก็หัวตา แล้วก็เว้นตรงกลางเอาไว้ เราจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เดี๋ยวจะลงเป็น glitter สีนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีนี้ ใช้อายไลเนอร์นะคะ เป็นแบบ gel liner คืออายไลเนอร์ต้องขึ้นมาเลยอันเนี้ย เดี๋ยวใช้เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาล ตาล่างนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ขนตานะคะจะใช้เป็นของ Decorative เป็นรุ่นเบอร์ 104 ค่ะ คือเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่คิ้วเข้มมาก บิงเราจะเขียนแค่หางแล้วก็ใช้เป็นแบบแปรงปัดคิ้ว อันนี้ใช้ของ Tom Ford เป็นตัว Brow Gel นะคะ เป็นตัวไฟเบอร์ อันนี้เป็นสีเบอร์ 4
Just like yesterday, sway the day away.
ต่อไปแก้มนะคะ เดี๋ยวบิงจะใช้เป็น NARS นะคะ เป็นสีโทนประมาณนี้ ให้รับกับผิว
Day away. Just like yesterday, sway the day away. Play and sleep.
เดี๋ยวเราจะทาอันนี้ให้พลอยก่อน เป็นเหมือนแบบตัวทำให้ปากมันฝ่อไปสุดๆ เดี๋ยวจะใช้เป็น Fenty Beauty นะคะ สี Candy Milk แล้วเดี๋ยวเราจะทับด้วยตัวนี้นะคะ เป็นสี Hot Chocolate โอเคผมนะคะ เดี๋ยวเราจะม้วนให้มันดูหวานๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการติดกิฟขึ้นไปตรงนี้เป็นทรงที่คิดว่าน่าจะเข้ากับหน้าลุคนี้ เพราะว่าตอนนี้ผมคือเปลี่ยนสีผมเป็นโทนแบบโทนเย็นแล้วผมมันทำได้หลายทรงอ่ะ มันดูทำหวานๆก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปทำผมกันนะคะ
I don't really know how long now.
I feel like there's nothing in my way. All this money on me, it feels amazing. In the Range Rover, I'm racing. Me and your niggas still dating. I don't wanna talk, I'm
แต่และนี่นะคะก็คือการแปลงโฉมของเราในคลิปนี้นะคะ กับน้องพลอยนะคะ แปลงโฉมเป็นแบบลุคผู้ดีความใสฝอ reference จาก Madison Beer นะคะชอบไหมคะลุคนี้
ชอบมากค่ะ
รู้สึกว่าไง
รู้สึกแบบไม่เคยแต่งหน้าแน่นขนาดนี้
คือปกตินางก็เป็นคนฝออยู่แล้ว แต่เราก็create ลุคดูฝอแบบที่นางไม่เคยเป็นมาก่อน จาก reference เป็น before เป็น after ลุคนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไว้รอบหน้า อยากให้เรามาแปลงโฉมใครคอมเมนต์ไว้ใต้นี้นะคะ ใครอยากได้ Clean and Clear Acne Clearing อันนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณนะคะ ในราคา 40 กรัม 55 บาทเท่านั้น และ 80 กรัม 98 บาทค่ะ ไม่ถึงร้อยนะเนี่ย ราคาดีมากแล้วกลิ่นเกิดแบบเนื้อเนื้อเป็นใส ๆ อะไรเงี้ย ใครชอบแล้วก็มีปัญหาเรื่องสิวอยู่ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวบิงเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรง description ด้านล่างนี้นะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด